ฟาดแรงสาวคนดังลั่น เขาหนีน้ำกันให้วุ่น แต่มันมีอยู่คนนึงอยากจะว่ายน้ำช่วงนี้ กำลังเป็นดราม่าร้อนแรงอยู่ในตอนนี้เลยค่ะ สำหรับประเด็นการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเป็นระยะทางกว่า สิบห้า กิโลเมตร เพื่อขอรับบริจาคเงินซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ของโตโน่ภาคิน ซึ่งกระแสข่าวดังกล่าวส่งผลให้โลกโซเชียลมีการติดแฮชแท็กโตโน่และไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว หวั่นเป็นอันตรายและเป็นภาระให้กับเจ้าหน้าที่ โดยล่าสุดวันนี้ ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังอย่างนุ่นนพลักษ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า เขาหนีน้ำหนีตายกันให้วุ่น บางคนพลัดตกน้ำจมหายตายไม่ทันตั้งตัว แต่มันจะมีอยู่คนนึงอยากจะว่ายน้ำในช่วงนี้เพื่องงมาก แน่วแน่แอ่นดันทุรัง เส้นมันบางมาก เขาไม่เอ๊ะหน่อยหรอ เขาทำเพื่อหมอพยาบาล แต่เพื่อนเขาเป็นหมอก็ยังไม่สนับสนุนน่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้น เอ๊ะหน่อย ว่ายไปช่วยคนประสบน้ำท่วมแทนไหมคะ ถ้าถนัดแบบนี้ อันนี้ถึงเส้นชัยไปก็ได้แค่สถิติ สถิติไม่สร้างคุณค่า